สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนสบายๆ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์นายก็จะรวบรวมข่าวสารที่ได้รับคำถามเข้ามามากที่สุดประจำสัปดาห์ เพื่อที่จะมาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรื่องแรกที่จะต้องมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นที่สนใจอยู่เนื่องจากว่าเดือนนี้กรกฎาคมแล้วเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าสิงหาคม จะเริ่มมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วนะคะหลายๆคนก็เลยสอบถามเข้ามาว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนมีเงื่อนไขยังไง ซึ่งตรงนี้นะคะทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้กำหนดวันออกมาว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนวันไหน เพียงแต่แจ้งว่าน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนนะคะ ส่วนรายละเอียดและเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นก็คือ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว หรือว่ายังไม่มีแล้วรออยู่ว่าต้องการที่จะลงทะเบียนรอบใหม่ทุกคนจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะคะ คนเก่าก็ต้องลงนะ อันนี้ต้องฝากประชาสัมพันธ์เลยนะคะ บางคนคิดว่าเอ๊ะเรามีบัตรอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลง อันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะพลาดรับสิทธิ์กันนะคะส่วนเงื่อนไขจริงๆแล้วเงื่อนไขในรอบนี้ก็จะคล้ายๆกันกับรอบที่แล้ว ก็คือมีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 100,000 บาท ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ จะต้องมีบ้านทาวน์เฮาส์ไม่เกิน 25 ตารางวา ถ้าเป็นห้องชุดไม่เกิน 35 ตารางเมตร ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็หลายๆคนจะต้องรู้นะคะ นั่นก็คือจะมีในเรื่องของ รายได้เฉลี่ยของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งจากเดิมจะใช้แค่เกณฑ์รายได้เฉลี่ยส่วนบุคคลเท่านั้น แต่คำว่าเกณฑ์รายได้เฉลี่ยของครอบครัวตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปจริงๆแล้ว ถ้าเรานำมาหารเฉลี่ยแล้วออกมาเป็นรายบุคคลก็เท่าเดิมนะคะ ก็คือหารออกมาถ้าเกิดว่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้อยู่เหมือนเดิมและคำว่าครอบครัวบางคนกังวลนะคะว่าอุ๊ยทะเบียนบ้านที่เราอยู่เนี่ยอยู่กันหลายคนเขาจะนับครอบครัวนับครัวเรือนกันยังไง ตรงนี้นะคะคำว่าครัวเรือนเขาจะนับแค่ความเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ปี อย่างสมมุติถ้าเรามีลูก 3 คนแต่ 2 คนอายุเกิน 18 ปีไปแล้ว อีก 1 คนยังไม่ถึง 18 ปี 2 คนที่เกิน 18 ปีไปแล้วเขาก็จะไม่นำมาหารเฉลี่ยนะคะ แต่ 2 คนที่อายุเกิน 18 ปีไปแล้ว ถ้ามีรายได้เฉลี่ยต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท เขาก็สามารถที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นชื่อของเขาเองไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ครอบครัวตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเกณฑ์ครอบครัวเกณฑ์ครัวเรือนตรงนี้ก็คือให้เราเอาแค่พ่อ แม่แล้วก็ลูกที่ไม่เกิน 18 ปีมาบวกรวมกันนะคะนั่นก็คือรายได้ซึ่งพ่อกับแม่มารวมกันลูกไม่เกิน 18 ปีส่วนใหญ่ก็น่าจะยังไม่มีรายได้หรือถ้ามีก็อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะเมื่อเอามารวมหารออกมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิน 100,000 บาทต่อปีตรงนี้ไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าไม่เกินยังไงแล้วก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนแล้วก็มีสิทธิ์ลงได้ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะคือในครอบครัวหนึ่งสามารถลงได้หลายคนนั่นเองนะคะหรือว่าในทะเบียนบ้านหนึ่งถ้าครอบครัวไหนที่เอามาหารเฉลี่ยแล้วไม่เกิน 100,000 ก็ลงได้ในทะเบียนบ้านหนึ่งอาจจะลงได้ทุกคนเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปถ้าเราหารออกมาไม่เกิน 100,000 ก็ยังมีสิทธิ์ลงทะเบียนแน่นอน ส่วนคนที่จะถูกตัดสิทธิ์แน่ๆนะคะตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีบัตรเครดิตตรงนี้เนี่ยยังไงเขาตัดสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มีบัตรเครดิตก็จะต้องมีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อปีอยู่แล้วนะคะอันนี้เขาก็เลยจะตัดสิทธิ์เลยส่วนคนที่มีสินเชื่อนะมีวงเงินกู้ซื้อบ้านซื้อรถตรงนี้ต้องฟังให้ชัดเจนเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีวงเงินกู้ซื้อบ้านเกิน 1.5 ล้านบาทนะคะหรือว่ามีวงเงินกู้ซื้อรถเกิน 1 ล้านบาทตรงนี้ถูกตัดสิทธิ์ทันทีแน่นอนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ใหม่ที่เขามีขึ้นมานั่นเองเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ได้กับคนที่จนจริงๆแล้วก็จะได้มีสิทธิ์ในสวัสดิการที่รัฐมอบให้ซึ่งคาดว่าก็น่าจะมีถึง 20 ล้านคนนะคะส่วนสถานที่ลงทะเบียนก็น่าจะเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธกส.หรือว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอหรือว่าจะเป็นการลงทะเบียนทางออนไลน์ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น แบบใหม่ขึ้นมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขาคงจะกำหนดอีกครั้งหนึ่งว่าลงทางเว็บไซต์ไหนหรือว่าลงที่ไหนส่วนรายละเอียดตรงนี้นะคะเดี๋ยวยังไงแล้วทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาแจ้งถ้าเกิดว่าทางกระทรวงการคลังมีอะไรเพิ่มเติมออกมาในช่วงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะส่วนเรื่องเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุนะตรงนี้ยังมีหลายๆคนสงสัยนะคะว่า ได้ทุกคนไหมต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นถึงได้ใช่ไหมตรงนี้ไม่ใช่นะคะคือทุกคนที่อายุเกิน60ปีได้รับทุกคนก็คือใครที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะอย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่8ใครที่ได้รับเบี้ยยังชีพตรงนั้นก็จะได้รับในส่วนของเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในวันที่19นี้แน่นอนหลายๆคนไปกดเงินมาเมื่อวันที่8บอกว่าก็ได้รับเท่าเดิมนี่600ถึง 1,000 บาทตรงนี้ก็ถูกต้องแล้วนะคะก็คือทุกวันที่8คือจริงๆเขาจะโอนทุกวันที่10เนาะแต่ด้วยความว่าวันที่10ตรงกับวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคมเขาก็เลยโอนให้ในวันที่8นะคะตรงนี้ยังได้รับเหมือนเดิมคือ60ถึง69ปีได้รับ 600 บาท ถ้า 70 ถึง 79 ปีได้รับ 700 ถ้า 80 ถึง 89 ปีรับ 800 และ 90 ปี ก็คือรับที่ 1,000 บาทนะคะ ส่วนในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้จะได้รับกันอีกรอบนึง ได้รับทางไหนก็คือโอนให้ทางบัญชีเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ คือวันที่ 8 ใครรับทางไหน วันที่ 19 ก็รับทางนั้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่อายุ 60 ถึง 69 ปีในวันที่ 19 จะได้รับเพิ่ม 400 บาท นั่นก็คือจริงๆทางรัฐบาลเพิ่มให้เดือนละ100คูณ 4 เข้าไป เพราะว่าเขาจะย้อนหลังให้ 4 เดือนนะคะ ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4 เดือนก็เลยรวมเป็น 400 ถ้าเกิดคนที่อายุ 70 ถึง 79 ปี กลุ่มนี้ได้รับเพิ่ม 150 บาท คูณ 4 เข้าไปก็เลยเป็นได้รับเพิ่ม 600 ในวันที่ 19 นะคะ ถ้าอายุ 80 ถึง 89 ปี กลุ่มนี้ได้ 800 เพราะว่าเอา 200 คูณ 4 เข้าไปนะคะ ส่วนถ้าใครที่ 90 ปีขึ้นไป วันที่ 19 ก็กดเงินสดได้เลยค่ะ 1,000 บาทก็คือ 250 คูณ 1,000 นั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันที่ 19 ได้รับแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่สำหรับกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ได้รับเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 15 นะคะ คือเดือนนี้สำหรับผู้สูงอายุที่ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับ 3 วันเลยนะคะ นั่นก็คือเมื่อวันที่ 8 วันที่ 15 แล้วเดี๋ยว 19 ได้อีกนะคะสำหรับวันที่ 15 ก็จะเงินเข้าให้ 50 บาทถึง 100 บาท 50 บาทจะเป็นสำหรับคนที่ได้ 200 เมื่อวันที่ 1 ถ้าเกิด 100 บาทก็คือคนที่ได้ 300 เมื่อวันที่ 1 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยววันที่ 15 ถ้าเกิดว่าใครที่อายุเกิน 60 ปี มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินสดได้เลยที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย หรือว่าจะไปรูดซื้อสินค้าก็ได้ บางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะไปกด ATM ก็รูดซื้อสินค้าได้เลย อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่มีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุตรงนี้ ก็สรุปมาให้วันนี้ก็น่าจะเข้าใจนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการขอคืนเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 ที่หลายๆคนถามเข้ามาว่า ไหนบอกว่าจะคืนเงินให้ไงทำไมยังไม่เห็นได้ บางคนบอกว่าในคลิปเคยแจ้งไว้ว่าจะโอนผ่านพร้อมเพย์ตอนนี้ทำพร้อมเพย์ไว้แล้วยังไม่เห็นมีเงินโอนเข้ามา ก็คือตอนนี้เนี่ยทางประกันสังคมเขากำลังทำเรื่องนะคะว่าเขาจะคืนเงินสมทบตรงนี้ผ่านให้ทางพร้อมเพย์ซึ่งผู้ประกันตนก็จะได้สะดวกสบายมากขึ้นโดยเขาจะคืนเงินให้โดยอัตโนมัติเลยไม่จำเป็นต้องมาเขียนคำร้องไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานประกันสังคมไม่ต้องส่งคำร้องทางไปรษณีย์นะคะเพียงแต่ว่าขอให้ทุกคนเตรียมผูกพร้อมเพย์รอไว้แต่ว่าตอนนี้ เรื่องตรงนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการโอนให้ แต่ทางประกันสังคมจะโอนให้แน่นอน ขอให้รอสักนิดนึง ซึ่งใครที่ยังไม่มีพร้อมเพย์นะคะ ตอนนี้ก็ทำรอไว้เลย ใครที่ทำแล้วก็รอนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าทางประกันสังคมแจ้งมาว่ามีการโอนเข้าให้เมื่อไหร่ เดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบนำมาแจ้งทุกท่านที่นี่ค่ะ และสำหรับเช้าวันนี้นะคะนายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ